ข่าวใหญ่มาก คือในที่สุดโปรเจกต์ใหม่ของโนแลนก็โผล่มาแล้วว่าเกี่ยวกับอะไร
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าสุดท้ายแล้วมันจะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะ มีการ confirm ว่าหนังเรื่องต่อไปของโนแลนก็คือการดัดแปลง เรียกว่าเป็นตำนานคลาสสิกแล้วกันนะ ก็คือโอเดสซี
อ่า
ซึ่งเป็นตำนาน เรียกว่าโบราณมากเลยนะ อายุประมาณแบบ 800 ปีก่อนคริสตศักราชอีกนะ มันเป็นคล้ายๆกับตำนานกรีกโบราณอ่ะ
อ่า
ซึ่งสร้างหนังมาบ่อยมากเลยนะ สร้างหนังมาเยอะมาก สร้างหนังมาหลายครั้งมากแล้ว เกี่ยวกับ นักรบคนหนึ่งที่เดินทางจาก ทรอย เมืองทรอยอ่ะ หลังจากแพ้ศึกเมืองทรอยอ่ะ แล้วก็เดินทางกลับบ้าน แต่ก็ใช้เวลาถึง 10 ปีกว่าจะเดินทางกลับบ้านเนี่ย เพราะว่าโดนทดสอบโดยเทพเจ้า เจอสัตว์ประหลาด เจอเรื่องราวมากมายตลอดระยะทางที่ออกเรืออยู่ในทะเลอ่ะ กว่าจะกลับถึงบ้านเนี่ยใช้เวลา 10 ปีแล้วกัน ซึ่งในตำนานเนี่ย ในนิยายหรืออะไรแล้วแต่หรือในหนังเวอร์ชันหลายๆเวอร์ชันเนี่ย จะเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด จะเต็มไปด้วยอภินิหารต่างๆมากมายเลย ซึ่งพอมาอยู่ในมือของโนแลนก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะตีความยังไงนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องนี้จริงๆนะ เขาจะตีความเป็นแบบว่าเป็นหนังแฟนตาซีแบบนั้นเลยหรือเปล่า หรือจะฉีกแนว กลายเป็นหนังอิงประวัติศาสตร์แบบที่เขาถนัดหรือเปล่า
อ่า จริงๆแล้วเราก็เก็งกันว่าหนังเรื่องต่อไปของโนแลนคืออะไร เพราะว่าณตอนที่เขาจบจากเทนเน็ตก็ประกาศทันทีนะ ว่า
อืม
โปรเจกต์ต่อไปคือจะเกี่ยวกับหนังยุคสงครามก็คือออฟเฟนไฮเมอร์เป็นหนังชีวประวัติ ก็ถือว่าเร็วมาก ครั้งนี้ก็เลย คุยกันอีกว่าโอเค มันจะเป็นเรื่องอะไรต่อไป แน่นอนว่าที่หลุดข่าวหลุดออกมาณตอนนั้นเป็น cast ซึ่งก็คือเหล่าบรรดา ดาราที่เบอร์ใหญ่มาก ซึ่ง
อืม
แค่เปิด cast มาตอนนั้นเราตกใจแล้ว โอ้โห เฮ้ย มันแบบ มันเยอะขนาดนี้เหรอวะ คือ โอเคคราวที่แล้วก็เบอร์ใหญ่
เออ
คราวนี้เบอร์ใหญ่กว่าเดิม หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับออฟเฟนไฮเมอร์มา ผมว่า Universal ไว้ใจแล้วล่ะ คือแน่นอนไว้ใจตั้งแต่ตอนที่โนแลนย้ายจาก Warner มาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ โอ้โห ขนาดทำหนังชีวประวัติอย่างออฟเฟนไฮเมอร์แล้ว คือได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องฮะ นี่กลายเป็นว่าตอนนี้ขนมาหนักกว่าเดิม แมตต์ เดมอน ทอม ฮอลแลนด์ ลูพีตา ยองโก เซนดายา โรเบิร์ต แพททินสัน โอ้โห เต็มไปหมดอะขนมาหมด คนที่เคยร่วมงานกลับมาหมดอะไรเงี้ย แต่ยังไม่ประกาศว่าคือโปรเจกต์อะไร พอมาเป็น The Odyssey ซึ่ง เป็นงานเขียนของโฮเมอร์ ซึ่ง ยิ่งใหญ่มากๆในโลกเลยแล้วกัน เป็นงานเขียน ซึ่งเป็นนิยายเก่าแก่เลยแล้วกัน แล้วก็มีเรื่องราวที่ไม่ได้เป็น realistic จ๋าๆ มีเรื่องราวของเทพเจ้า มีเรื่องราวของกรีกโบราณอะไรเงี้ย ซึ่งก็เลยโอ้โห ไม่แน่ใจว่าจะเล่าออกมาในรูปแบบไหน แต่ว่าถือว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าเล่าเรื่องราวการเดินทางของ นักรบ ซึ่งจริงๆแล้วมันเหมือนตอนที่เราคุยกันณตอนที่ประกาศจะออฟเฟนไฮเมอร์เลยนะ เพราะว่า Tenet โอเค เทคนิคจ๋าใช้ทุกอย่างแบบแพรวๆมาก ทฤษฎีหลักการอะไรต่างๆ วิทยาศาสตร์ แต่พอบอกว่าจะทำออฟเฟนไฮเมอร์เรา เฮ้ย ทำ
กระชาก
เออ
<chuckles>
คือออฟเฟนไฮเมอร์ไม่ได้ไปบูนะ
อื
แล้วก็
มๆๆ <chuckles>
คิดแค่สูตร คิดทดลอง แล้วมันจะสนุกแบบไหนเราเพิ่งผ่านกับพวกโหหนังของเขาอ่ะโอ้โหแล้วเรื่องชื่ออ่ะ Inception Dark Knight Tenet Dunkirk Interstellar โอ้โห มันให้ความระทึกขวัญบางอย่าง แต่ว่าเราก็คิดไม่ออกว่า Oppenheimer จะออกมาระทึกแบบไหนอะไรเงี้ย ผลสรุปออกมา เฮ้ย มันเอาอยู่ The Odyssey เล่าเรื่องคนเดินทางกลับบ้านอ่ะ
ไม่แต่เรามองอย่างนี้นะว่าถ้าสมมติว่าเขาเล่นแนวแฟนตาซีอ่ะคือตอนนี้ถ้ามองกันตรงๆนะ
อืม
โนแลนไม่เคยทำแนวแฟนตาซีสัตว์ประหลาดเลยนะ
ใช่
ซึ่งเราอยากให้เป็นแบบนั้นอยากรู้ว่าถ้าโนแลนจับแนวทางที่เป็นแฟนตาซีเลยจะเป็นยังไงอ่ะเพราะนี่คืองานที่เขาไม่เคยทำไงเราเห็นแล้ววิทยาศาสตร์ไซไฟแอคชั่น
อ่า อืม
thriller ทำได้หมด
อ่า
โหดราม่าก็เข้มข้น
suspense เงี้ยนะ ได้หมดเลยนะ
ได้หมดได้หมดเลยยังไม่เคยเห็นซึ่งเรามองว่า Odyssey อ่ะโอเคมันสามารถตีความเป็นหนังดราม่าประวัติศาสตร์ได้เพราะว่ามันมีหลายเวอร์ชันเหมือนกันที่พยายามจะทำการเดินทางของเทพนิยายเรื่องนี้ให้กลายเป็นเรียกว่า realistic ขึ้นมาให้กลายเป็นเรื่องของอิงประวัติศาสตร์ซึ่งไอ้พวกตำนานกรีกอะบางทีมันก็มีความอิงประวัติศาสตร์อยู่แล้วแล้วมันก็สามารถเล่าได้ด้วยเหมือนที่แม้แต่เรื่องของกรุงทรอยอ่ะอย่างที่เราเห็นทรอยเวอร์ชันที่แบรดพิตต์เล่นเนี่ย
อ่า อ่า อืม
มันก็พยายามจะดึงไม่เอาตำนานอะไรทั้งนั้นดึงเรื่องเฮอร์คิวลิสเรื่องอะไรต่อมีอะไรให้กลายมาเป็นเรียกว่าประวัติศาสตร์สงครามได้อะ
อ่า
ซึ่ง Odyssey ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่เรามองว่าถ้าโนแลนมองไปทางแนวประวัติศาสตร์ก็อาจจะเป็นไปได้แต่เราอยากเห็นแบบแฟนตาซีมากกว่าเพราะนี่คืองานในแบบที่เขาไม่เคยทำแล้ว element ที่เขาเคยสร้างความตื่นเต้นความสนุกอ่ะมันก็เป็นอีกแบบนึงเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบลุ้นแบบโหเป็นหลักการอะไรมากมายแต่ว่ามันจะกลายเป็นความสนุกที่เรียกว่าเรายังไม่เคยเห็นในงานของโนแลนละกันนะ
นั่นเลยทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจขึ้นมาทันทีตอนที่เราคุยกัน คือโนแลนน่ะจะทำอะไรก็คนก็พร้อมจะดูไปหมดแล้วล่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรขอแค่
<chuckles> อา
บอกว่าโนแลนทำแค่นั้น
อืม
เผลอๆคนไม่สนใจชื่อเรื่องด้วยซ้ำเหมือนกล่องสุ่มเลยเหมือนคุณเล่นกาชาเลย เดินเข้าไป
<chuckles>
แล้วก็จิ้มเลยว่าจะได้เรื่องอะไรโนแลนทำเรื่องอะไรมาอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายพอออกมาเป็นแบบนี้ผมว่าเซอร์ไพรส์มันไม่ได้วิทยาศาสตร์แบบเดิมเหมือนไม่ได้เล่นซ้ำเดิมอะแล้วเอาจริงๆนะจากที่เราดูหนังตั้งแต่ปีที่แล้วมาผมว่าเอาตั้งแต่นโปเลียนอะไรมาผมรู้สึกว่าผมอยากดูหนังแบบนี้ให้เยอะขึ้นเหมือนกันนะ
อืม อืม อืม
หนังพวกสงครามประวัติศาสตร์หรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม้กระทั่งเราดูไอ้ Gladiator 2 ไปซึ่ง โอ้โห ถ้ามันมีหนังแบบนี้ให้ดูอีกเรื่อยๆก็คงสนุกดีเนาะเราคิดในใจอย่างนั้น ผลปรากฏโอ้โหโนแลนเปิดมาว่าโปรเจกต์แบบนี้ ซึ่ง
<chuckles>
น่าดูมากขนาดเราเห็นในทรอยตอนที่แบทพิตเล่นเรารู้สึกโอ้โห เฮ้ย ถ้าเกิดกลับไปบู๊มันๆแบบนั้น แล้วเป็นอยู่ในมือโนแลนมันจะออกมารูปแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจผมรู้สึกว่าทุกคนรอดูได้ แล้วก็ทุกคนคงรอดูอยู่แล้วด้วยซ้ำแต่ว่าน่าสนใจเลย เปิดโปรเจกต์มาอย่างนี้ ผมว่า แฟนๆโนแลนหลายๆคนก็คงรู้สึก ฟินอะผมว่าจะได้ดูของใหม่ที่ไม่ได้ซ้ำรอยเดิม อยากเห็นว่าเป็นไง เขาไม่ได้ไปย่ำ Inception ไม่ได้ไปย่ำ Interstellar ไม่ได้ไปย่ำ Tenet อะไรเงี้ย แต่ว่ามาทรงนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน
คือถึงแม้ว่าเขาจะซ้ำรอยเกี่ยวกับแนวนะ อย่างแนวไซไฟเนี่ย แต่เขาก็ take มุมมองใหม่ได้ตลอดนะ ถ้าพูดถึงว่า
อืม
Inception มันก็มีความเป็นไซไฟอยู่ แต่ก็เป็นไซไฟจารกรรม
อืม
วางแผน คือถ้ามองโครงสร้างหลักของหนังเรื่องนั้นมันคือหนังจารกรรมแบบชั้นยอดนะ
อืม
เท่าแต่ว่าวิธีการที่มันเอามาใช้ มันใช้หลักการวิทยาศาสตร์ในการปล้นแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งถึงจะมี element ไซไฟก็มันเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเรามองว่าจริงๆแล้วหนังโนแลนแทบจะไม่ซ้ำเลยอะ
อืม
ถึงตอนนี้นะ ถ้ามองกันถึงโครงสร้างหลักอะแปรเปลี่ยนไปตามเนื้อเรื่องได้ตลอด นับตั้งแต่ Memento มาเลย Insomnia มาเลย
อ่า
ทั้งที่โทนมันคล้ายกันนะ เป็นหนังดราม่าอาชญากรรมเหมือนกันนะ
อ่า
แต่วิธีการใช้วิธีการเลือกวิธีการเล่าเรื่องเขามันจะแตกต่างกัน แม้แต่ความเป็นแอคชั่นใช่ไหมแม้แต่ Dark Knight เองในแต่ละภาคของ Dark Knight อ่ะมันก็สามารถที่จะสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวในแต่ละภาคได้ไง ซึ่ง เราเลยมองว่าถึงแม้ว่าอยากจะดู The Odyssey เป็นแฟนตาซีนะ แต่เมื่ออยู่ในมือโนแลนน่ะเขาทำอะไรมาก็ได้อ่ะก็ยอมอ่ะอยากรู้ว่าวิธีการคิดวิธีการตีความของเขาจะเป็นยังไงด้วยซ้ำไป
อ่า
คืออย่างที่บอกว่าตำนานกรีกโบราณเนี่ย เยอะทำหนังมาเยอะทรอยก็เป็นหนึ่งในนั้น แม้แต่เฮอร์คิวลิสเองนะเวอร์ชันที่เป็น The Rock เล่นเนี่ย
อืม
มันก็พยายามจะตีความเป็น ประวัติศาสตร์ขึ้นมา พยายามจะลด ความเป็นแฟนตาซีด้วยซ้ำไป จนบางครั้งคนดูโหยหาแฟนตาซีด้วยนะไออย่างเวอร์ชันนั้นอะเวอร์ชันของ The Rock เนี่ย ไปใช้กิมมิคของการที่บอกว่า ไอ้นิทานเกี่ยวกับเฮอร์คิวลิสอะจริงๆเป็นเรื่องเล่าที่
อ่า อ่า
มีคน
พูดถึงเฮอร์คิวลิสยังไงบ้าง
เรียกว่าเป็น ใช่ทั้งที่ประวัติศาสตร์มีอยู่ประวัติศาสตร์มีอยู่ก้อนนึงแล้วก็มีนักเล่านิทานทำให้เรื่องราวของเฮอร์คิวลิสมันเกินจริงไปจากตัวตนอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นการตีความอีกแบบนึงนะแต่เรามองว่าถ้าโนแลนสามารถผสมสองแนวนี้ได้ก็เจ๋งนะทั้งเป็นดราม่าประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็สามารถแทรกความเป็นแฟนตาซีเข้าไปได้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
น่าสนใจมากแล้วก็ยังอยากรู้เหมือนกันนะว่าแนวหนังจริงๆจะเป็นอะไร คือตอนนี้มี thriller แอคชั่นไซไฟดราม่าชีวประวัติเรื่องนี้จะเป็นแอคชั่นผจญภัยเลยหรือเปล่า
อืม
เอาแบบจัดหนักแบบที่ไม่เคยทำอ่ะไม่เคยเห็นโนแลนทำมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น่าสนใจอีกอย่างนะ
อืม ถือว่าอันนี้เปิดมา ผมว่าก็เห็นอะไรประมาณนึงแล้วก็จากที่เราเดามาช่วงแรกที่มีกระแสข่าวออกมาเรื่องเป็นหนังเกี่ยวกับแวมไพร์บ้างแหละอะไรต่างๆ คือมึงจะเอาโรเบิร์ตแพททินสันมาเป็นทไวไลท์คือ
<chuckles> นักสืบบ้างล่ะอะไร <chuckles> เออเขาไม่ใช่
แต่ว่าโอเคเนื้อเรื่องไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็สิ่งที่เรารู้ตอนนี้คือ
<chuckles>
เนื้อเรื่องเป็นวรรณกรรมเป็นกวีของโฮเมอร์ The Odyssey แล้วตัวข่าวออกมาเองว่าโอเค จะใช้เทคโนโลยี ไอแม็กซ์ ที่ไปอีกขั้นหนึ่งนะ
ล่าสุด
มีความพิเศษเพิ่มอีกขั้นหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าคืออะไรแต่ว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โนแลนกำลังเล่นกับเทคโนโลยีขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันเหมือนตอนที่ดันเคิร์กใช้ฟิล์มเต็มเรื่องซึ่งคราวนี้ไม่แน่ใจว่า
นะ
IMAX ที่ โนแลนกำลังจะใช้ กำลังจะเป็นไปในทิศทางใดแต่บอกได้ว่า เป็น IMAX แบบประสบการณ์ใหม่ที่ ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วกัน
ตอนนี้ก็ทำอะไรก็ top form หมดอ่ะนี่เขาเพิ่งได้ตำแหน่งท่านเซอร์ด้วยนะ
ใช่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 ป้ายแดงเลยป้ายแดงป้ายแดง
เออ ป้ายแดงเลยท่านเซอร์คนใหม่เลยเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งในฐานะท่านเซอร์พร้อมกับภรรยาที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเขานี่แหละก็ถือว่าเป็นการต่อยอดที่ดีแล้วกันนะแล้วก็หลายคนจับตามองแล้วกันโปรเจกต์นี้รวมถึงว่าไอ้ทีมนักแสดงที่ได้มาเนี่ยจะเล่นเป็นใครบ้างอ่ะ เพราะว่าในตำนานของ Odyssey เนี่ยตัวละครเยอะมากเลยนะ ซึ่งแค่นี้ไม่พอด้วยเดี๋ยวต้องมีการประกาศอีกหลายคนแหละที่ต้องโผล่มาว่ารับบทเป็นใครต่อใครอะไรเงี้ยเราก็มองว่าน่าสนใจนะกับทีมนักแสดงแล้วก็เนื้อเรื่องว่าจะ match กันยังไงอะไรเงี้ยหรือจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ไหมอย่างทอม ฮอลแลนด์เงี้ยที่เราเคยเห็นเล่นแบบ เรียกว่าเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะถึงจริงๆอายุเขาจะเยอะแล้วแต่ยังเล่นภาพลักษณ์เป็นวัยรุ่นเงี้ยแล้วพอมาอยู่ในหนังที่จริงจังขนาดนี้มันจะ เปลี่ยนแปลง character เขาได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยคือคนอื่นไม่ค่อยห่วงนะเรายังเล็งทอม ฮอลแลนด์อยู่คนนึงที่แบบ เขาเคยเล่นดราม่านะเล่นได้ดีด้วยนะแต่ว่าสำหรับในหนังโนแลนก็เลยไม่รู้ว่าภาพลักษณ์จะเป็นยังไงเลยส่วนคนอื่นนี่ท้าทายบทบาทมาเยอะแยะมากมายแล้วไม่น่าห่วง
อยู่ที่ว่าจะพลิกบทบาทมากน้อยแค่ไหนแล้วกันเพราะว่า คราวที่แล้วผมว่าก็สร้างปรากฏการณ์หลายอย่างนะตอนที่ออปเพนไฮเมอร์เข้าโรงจนตอนนี้ RDJ ก็ได้ออสการ์ไปแล้วซึ่ง นี่อาจจะเป็นอีกอันนึงที่ทำให้ไม่รู้โปรเจกต์ของโนแลนจากแต่ก่อนโอ้โหทำเงินไงแล้วก็หนังคงเข้ารางวัลอะไรบางอย่างแต่ว่า
อ่า
ตอนนี้ผมว่านักแสดงไม่ได้คาดหวังแค่ทำเงินแล้วล่ะบางทีหนังโนแลนมันได้กล่องด้วยหนังโนแลนเข้ามาอยู่ในหมวดของไม่ใช่หนังอินดี้ที่
อืม
โอ้ย ขายนักแสดงแล้วก็ขายบทบาทนักแสดงเข้ามาแต่ได้เงินได้กล่อง แล้วเปิดทางให้นักแสดงได้โชว์ด้วย turn ไปสู่อะไรบางอย่างได้ด้วยอะไรเงี้ย น่าสนใจซึ่ง ก็ใครที่สนใจผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องรีบ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็รอกันยาวๆ 2025 ทั้งปีคงจะเป็นช่วงที่เขานี่แหละลุยงานกัน แล้วก็ข่าวบอกว่าช่วงกลางปี 2026 ก็คือช่วงกรกฎาคม 17 กรกฎาคมก็นั่นแหละติดตามกัน
จริงๆน่าจะเปิดกล้องในเร็วนี้นะ ได้ข่าวว่าน่าจะเปิดกล้องต้นปี 2025 เลย แต่ว่านั่นแหละระยะเวลาในการถ่ายทำแล้วก็ production ถ่ายตัดต่อโน่นเลย กลางปีโปรเจกต์วางไว้ก็จับตามองทุกขั้นตอนอ่ะพูดง่ายๆหนังโนแลนตอนนี้นะ คือเหมือนตอน Oppenheimer แหละ แค่ตอนประกาศรายชื่อมาก็แบบโอ้โหเรียงเป็นตับ เสร็จแล้วก็เริ่มถ่ายทำโอ้โหกลายเป็นหนังขาวดำทุกอย่างทุกก้าวขั้นของการทำงานของโนแลนมันโดนจับตามองหมดแล้วกัน ซึ่งก็ติดตามข่าวยาวๆแล้วกันสำหรับโปรเจกต์ Odyssey นะ
คือ เป็นคนทำงานเร็วมากนะ ผมบอกเลย อันนี้คือแบบ เร็วเร็วมากทุกอย่างคือประมาณ2ปีอะได้ดูหนังใหม่ละ2ปี2ปีกว่าอะไรเงี้ย
คือบางทีอ่ะเขาได้แรงบันดาลใจระหว่างทำหนังเรื่องอื่นไง หนังเรื่องเก่าไม่เสร็จเรื่องใหม่เริ่มแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราก็มองว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ ถ้าไม่งั้นก็คือถ่ายหนังเสร็จถ่าย Oppenheimer เสร็จว่างอยู่ก็ลองหาอะไรอ่านก็เจอของดีอะไรเงี้ยก็ take time ไม่นานในการที่พัฒนาโปรเจกต์มาในแต่ละขั้นตอนแล้วกัน
รอดู The Odyssey ซึ่งไม่รู้จะชื่อเรื่องนี้หรือเปล่านะ แต่นั่นแหละ
<laughs>
โปรเจกต์ใหม่ของโนแลน